คำเตือน การแต่งรถมีความเสี่ยง โปรดอย่าบอกราคาจริงกับเมีย มิฉะนั้นคุณอาจจะหัวแตก
สวัสดีครับผม พบกับ AKP Custom Wheel นะครับ ก็วันนี้มา มาติดตั้งล้อนอกสถานที่นะครับ เป็น Ford นะครับ งานงานงานผมก็ดีลกับประกันนะครับดีลกับ ทางประกันเขาก็ พอดีรถลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็อยากเปลี่ยนล้อชุดใหม่ครับ ก็เราก็สามารถที่จะมาติดให้ถึงอู่รถเลยได้นะครับ นี่ครับ ทรงก็ Ford ไม่ต้องยกนะครับ เน้นว่าไม่ต้องยก นี่ครับ ปาดซุ้มนะครับ ปาดซุ้มล้อ ไม่ต้องยกนะครับ คันนี้พี่เขาชนด้านขวามาครับ ล้อเสียสองล้อก็ ทำเรื่องเบิกประกันนะครับ ก็ให้ผมเป็นคนเสนอราคาไป เสนอราคาให้กับพี่เขาครับนี่ครับ พี่เขาก็ให้ผมเสนอราคาไปครับ เสนอราคาให้อู่นะครับ อู่เสร็จพี่ก็ดำเนินการเรียบร้อยก็ บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเลยชุดชุดใหม่ พี่ก็เพิ่มเงินเล็กน้อยนะครับ เพิ่มเงินไม่เยอะนะ เพราะว่าพอดีรถเกิดอุบัติเหตุ ก็ถือโอกาสเปลี่ยนล้อยางเลยทีเดียว เปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรเลย ผมก็มาติดให้ครับที่อู่ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ Ford นะครับ เหมือนเดิมครับไม่ต้องยกใส่ล้อ ยี่สิบ นะครับ กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ ครับเนี่ยครับ ใส่ได้ครับใส่ได้ ผมก็ปาดแต่งซุ้มให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้ขับขี่ได้นะครับ นี่ครับ ผมให้ดูฝั่งนี้จะได้เห็นชัดหน่อย นี่ครับ แต่งซุ้มล้อเนาะ ตัดหัวบันไดนิดนึงนะครับ ของ Ford เนี่ยถ้าไม่ยก แล้วก็ นี่ครับ แต่งซุ้มข้างหน้า คันนี้ wide body มาก็ จะดีหน่อย ซุ้มจะกว้างหน่อยนะครับ ก็ ถ้าเป็นหน้าตัวนี้ก็ยื่นออกจากตัวรถประมาณสัก สี่นิ้วได้ครับ ผมว่าประมาณสี่นิ้วได้ นะครับ ทรงอย่างนี้หล่อๆเลยครับ อย่าลืมนะครับ พี่ๆที่โชคร้ายนะครับ โชคร้าย โชคร้าย โชคร้ายยังไงก็คือโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุ อยากจะเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ก็สามารถคุยกันได้นะครับ คุยกับเราได้ ผมออก ผมเสนอราคาให้ออกบิลให้นะครับ แล้วก็ พี่ก็คุยกับประกันเรียบร้อย ผมมาติดให้ถึงอู่เลยนะครับ นี่ครับ พี่เขาก็อยากขับรถแล้ว ได้ล้อแล้วครับ ได้ล้อแล้วก็ เดี๋ยวจะไปซิ่งกันละ จะไปรอกันแล้วนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ AKP Custom Wheel ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า นะครับ ย้ำนะครับ นอกสถานที่เราไปได้นะครับ ที่อยากได้ใบเสนอราคาหรือว่าอยากได้บิลเงินสดเพื่อจะเบิกประกันเคลมประกันได้นะครับ คือผมรับทำนะครับ แล้วก็บริการให้ถึงที่เลยครับ ไหนๆก็ซวยแล้วครับ เกิดอุบัติเหตุแล้ว ก็ก่อนจะออกจากอู่ก็หล่อๆไปเลยครับ ชุดนี้ผมขายไปที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ